สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่ริมถนนสุขสวัสดิ์ฝั่งขาออกนะครับ ใกล้กับคลองแจงร้อน คลิปนี้ก็จะพามาดูการก่อสร้างสถานีราษฎร์บูรณะ ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษก ตำแหน่งของสถานีราษฎร์บูรณะนะครับ ก็จะอยู่ถัดจากทางด่วนเฉลิมมหานคร ตรงถนนสุขสวัสดิ์ จุดตัดกับคลองแจงร้อน บริเวณสถานีก็จะมีอาคารจอดแล้วจร ตั้งอยู่ริมถนนสุขสวัสดิ์2อาคารนะครับ ทั้งฝั่งขาเข้าแล้วก็ฝั่งขาออกฝั่งละ1อาคาร ก็จะรองรับรถยนต์ได้มากถึง 1,384 คัน ก่อสร้างโดยบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัด เป็นผู้รับจ้างก่อสร้างในสัญญาที่ 5 ก็คือช่วงดาวคะนองนะครับ ไปจนถึงครุใน งานก่อสร้างก็แบ่งออกเป็นงานโยธาทั้งหมด 5 สัญญานะครับ ก็เริ่มมาตั้งแต่ ตรงแถวสถานีเตาปูนนะครับ จนมาถึงสมุทรปราการนะ ก็แบ่งผู้รับจ้างนะครับ ออกเป็นงานโยธาก็ทั้งหมด 5 สัญญาด้วยกัน สถานีราษฎร์บูรณะก็จะอยู่ในช่วงของสัญญาที่ 5ตอนนี้ก็มายืนอยู่บนสะพานลอยนะครับ บริเวณแถวป้ายรถเมล์วัดสนหนึ่ง ด้านหน้า ก็เป็นจุดก่อสร้าง ที่จะผ่านทางด่วนเฉลิมนครนะครับ ตอนนี้งานต่อชิ้นส่วนทางวิ่งก็ข้ามทางด่วนเฉลิมนครมาแล้ว ด้านซ้ายนี่ก็เป็นทางเข้าออกที่1นะครับ แล้วก็มีป้ายรถเมล์นะ ป้ายรถเมล์วัดสนหนึ่งนะครับ ตัวอาคารจอดและจรนะครับ ก็จะมีอยู่2ฝั่งนะ และทางขึ้นลงสถานีก็จะมีอยู่2จุดเหมือนกันนะครับ ทางขึ้นลงก็จะไปเชื่อมกับอาคารจอดรถโดยตรงนะ อาคารจอดรถก็มี2ฝั่งนะครับ ฝั่งขาเข้าแล้วก็ฝั่งขาออก สามารถนำรถยนต์นะครับ หรือว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยเข้ามาจอดได้ เข้ามาจอดนะครับ แล้วก็เดินทางไปกับรถไฟฟ้า ตอนนี้ผมเดินลงมาอยู่ในฝั่งขาเข้านะครับของถนนสุขสวัสดิ์ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าออกนะครับจุดที่2จะอยู่ในด้านฝั่งขาเข้าของถนนสุขสวัสดิ์นะครับติดกับคลองแจงร้อน ก็จะเป็นอาคารจอดรถด้วยนะครับแล้วก็เป็นทางขึ้นลง สถานีราษฎร์บูรณะนะครับรูปแบบสถานีก็จะเป็นแบบยกระดับมีทางขึ้นลง2จุดนะครับทางขึ้นลงที่1ก็จะอยู่ฝั่งขาออกบริเวณพื้นที่ว่างของโรงงานอุตสาหกรรมติดกับคลองแจงร้อนมีบันไดธรรมดาบันไดเลื่อนและก็ลิฟต์โดยสาร โดยทางขึ้นลงก็จะเชื่อมกับอาคารจอดรถบนถนนสุขสวัสดิ์ฝั่งขาออก ทางขึ้นลงที่2ก็จะอยู่บริเวณพื้นที่ว่างใกล้คลองแจงร้อนก็จะมีบันไดธรรมดาบันไดเลื่อนและก็ลิฟต์โดยสาร โดยทางขึ้นลงนะครับก็เชื่อมอาคารจอดรถ ถนนสุขสวัสดิ์ในด้านฝั่งขาเข้า ตรงนี้ก็เป็นคลองแจงร้อนนะครับ ริมถนนสุขสวัสดิ์ในด้านฝั่งขาเข้า ก็เป็นพื้นที่ที่เขาเคลียร์ออกไปนะครับต้นไม้ใหญ่ตรงนี้นะเมื่อคลิปที่แล้วผมมานะครับยังอยู่นะ นึกว่าจะเอาไว้นะครับปรากฏว่าก็ตัดไปนะรู้สึกจะเป็นต้นนุ่นนะครับต้นนุ่นขนาดใหญ่นะตรงนี้ด้านขวามือทางเข้า ก็เคลียร์พื้นที่โล่งหมดนะครับ โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกภาพรวมความคืบหน้าณเดือนมีนาคม 2568 ความก้าวหน้างานโยธานะครับตอนนี้ทำได้ 53.48% แนวเส้นทางก็เริ่มจากจุดเชื่อมต่อโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางใหญ่บางซื่อที่บริเวณสถานีเตาปูนโดยเปลี่ยนมาเป็นเส้นทางใต้ดินแล้วตรงเข้าถนนทหารเลี้ยวเข้าถนนสามเสนผ่านรัฐสภาแห่งใหม่กรมชลประทานโรงพยาบาลวชิรพยาบาลหอสมุดแห่งชาติ หลังจากนั้นก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนพระสุเมรุผ่านวัดบวรแยกผ่านฟ้าเข้าสู่ถนนมหาชัยผ่านวัดราชนัดดา เข้าสู่ถนนจักรเพชรลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณสะพานพระปกเกล้าเข้าสู่ถนนประชาธิปกผ่านสี่แยกบ้านแขกลอดใต้วงเวียนใหญ่เข้าถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินลอดแยกมหาสวรรค์จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นทางยกระดับนะครับเข้าสู่ถนนสุขสวัสดิ์และสิ้นสุดเส้นทางบริเวณครุในอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ก็มีระยะทางรวมนะครับ 23.63 กิโลเมตร มีแผนจะเปิดนะครับก็ประมาณปี 2571 นะก็ไม่เกินต้นปี 2572 สถานีราษฎร์บูรณะนะครับตามแผนเดิมก็จะเป็นสถานีสุดท้ายนะแต่เนื่องจาก ต้องไปหาจุดจอดรถไฟฟ้านะครับก็ไปได้ตรงครุในนะก็จึงทำให้ ต้องขยายเส้นทางออกไปนะครับจนถึงครุในก็จึงสร้างสถานีเพิ่มเติมนะครับ เพื่อไม่ให้ เสียเปล่านะ ก็สร้างสถานีพระประแดงขึ้นมากับสถานีครุในนะครับตามเส้นทางนะที่รถจะวิ่งไปที่อาคารจอดรถนะครับ ด้านนี้ก็เป็นจุดกลับรถนะครับ รถที่ลงทางด่วนนะหรือว่ามาจากบางปะกอกนะครับจะเลี้ยวกลับนะจากฝั่งขาออกนะครับเลี้ยวไปฝั่งขาเข้าก็จะมากลับรถตรงบริเวณแถวด้านหน้าซอยวัดสน นะครับด้านซ้ายเป็นซอยเข้าวัดสนนะครับ ก็นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับสถานีราษฎร์บูรณะ อยู่ในช่วงการติดตั้งคานขวางนะครับ บนชานชาลาแล้วก็ ชั้นจำหน่ายตั๋วสถานี ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ